มันคือมืดแท้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาย่างตลาดวันอาทิตย์นำกันมื้อนี้
อืม
นิดหน่อย
เขียดเด้อเขียดโม่ลงเด้อ
นิดหน่อยนะคะ
สวยบ่ต้องหนาว
105 บาท จ้า เป็นมาจากแผงหนึ่ง 3 โล เซ็ตแต่ยางไปเลยมาเอาแผงหนึ่ง ยางไปก่อน ไม่เซ็นหรอก เซ็นหรอกเซ็นอะไร ฮะ กินไข่นี่แหละ กินปีใหม่กินไข่นี่แหละ จัดเฮือนเพิ่น เขาก็กินอยู่แถวเฮือนเขานี่แหละ ซื้อไข่ไปกินปีใหม่พี่น้องเอ้ย น่ากะ จักบ่ ไม่ได้มาค่ะ อยู่บ้าน
ไข่กินไข่ปีใหม่บ่
อือฮึ ต้มแจกคนละไข่สองไข่ กินไข่บำรุงไข่ไง
ไข่บำรุง
แผงละ 105 บาท ไข่ใหม่หรือไข่เก่า
ใหม่จ้า
ใหม่เลยเหรอ
ใหม่จ้า
ยังอุ่นๆ ถ้าแต่อากาศบ่หนาวมื้อนี้นั่น ไปโซ่กล้ามเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีเศษเลย
ฮะ สวยแล้วก็คนก็ยังหลายอยู่นะ
คนกำลังลงมา
นะ นึกว่าตลาดสิวายเลย เอาตับคุณหมอเด้อ ใช่ เอาเดือนเอาดาว
ถ่ายวิว
ถ่ายวิว
อ้างน้ำมือกล้องข่อยกา ไปใช้มาใช้แล้วปวดขี้ปวดเยี่ยว
แนวมัน เอา มี 5 บาทจ้า
ขอบคุณค่ะ ไป ย่างไปเลาะทางคุณยาย โซ่ความงามของคุณยายเบิ่ง ว้าย จะมาหาวหลัก
โอ้ย ซื้อนี่ก็มาควรนะ โอ้ย ย่อง ย่อง
โอ้ย ซื้อซอยได้นะ
ซื้อเต็มตา
เที่ยวแต่ยาย
เที่ยวได้ไหนเนาะ
ไม่อยากเที่ยวเที่ยวดอกว่า
คุณดีเลยเนาะ คุณนะนะ จะอ่อนเด้
คนน่ะก็งาม คนน่ะก็อยากงาม เอามาเมิดได้ความงาม
ย่างให้เบิ่งเด้อ ผลิกหันอุ้มเด้อ
ฮะ
ว่าผลิกหันเด้อ
บ่เป็นหยัง
ใครอยู่บ่ผลิก
บ่เป็นหยัง ได้ค่ะ โอ้ย กระเป๋าแบบเนม มันละ3 บาทบ่ ร้อยผู้ ซื้อดอกวะ พี่มาทางพี่
ย่างเข้าป่าพุ่น ย่างไป
เร็วๆมาให้ทัน
<laughs>
ช่องเลยก็ปากคือใด
ยังบ่ทันสบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง ไปย่างเข้าป่า
ข้าขี้แขวบ่คะ
เออย่างเข้าป่าพุ่น ย่างไป อืม <laughs>
ให้ไวค่ะ มือกล้องตามไม่ทันค่ะ เดี๋ยวไม่จะ สดส่งผมแล้ว ไปเย็บบุญคุบกับมาปวดหัวน้ำมันได้ปะ
ฉันว่าเสียงดังแล้วยังไม่เคยมาเสียงดังกว่าฉันอีก
อะไรเหรอ
เลเด้อเลเด้อ
เล่เหรอ
เออ
เล่แล้วเหรอ
เลเมื่อแล้ว
อุ้ยอันนี้อะไร แซนด์วิช
บาย
ลักกี้เนี่ย
ผู้ทักข้างคนหน้า ยืนแย่งกันหน่อย
โอ้ยเอ้ยแดดก็ออก
ผู้ทักข้างนะนะผู้ทักข้าง
บาทเหรอ
ข้าวจีนะ
ข้าวจี้ก็เอาเหรอ
เอา
อันนี้สอง อันนี้20 บาท ว้าว บ่มีทวง โอ้ย
ผู้บ่าวขายหมูเรา
ไว้เด้อ กินบ่แซนด์วิช กินบ่
ทำไมกินบ่พอย
เจ้าน่ะกินแต่ลูกชิ้นนะ
เออ
พออยากซื้อลูกชิ้นให้ผู้บ่าวกิน20 บาท
เออเฮ้ยเนาะ
รวยดิ เอาลูกชิ้นให้ผู้บ่าวนะ20 บาท
เออนั่น กินลูกชิ้นแล้วน่ะ
20 บาท ว้าวดีเลย
เออ
ฉันไปซื้อมาหน่อยหนึ่งจะบาทนี่นะ
เรื่องก็ได้
เลิฟเอ้ย
เบิดเนี่ยมันจะ
ค่ะแล้วก็ยังเมื่อจะไปใช้ต่ออยู่มาจักกี่บ่
ไปใช้ต่อมีงานต่อ
แล้วนัดอีเวนต์ไปบ่
บ่าวขายหมูเมื่อย
งานอีเวนต์ต่อ
20 บาท
งานอีเวนต์ต่ออยู่
เอ้ย สัตว์แห้งเลย หมูเด้อหมูเด้อ ร้านแฟนไปเอง ซื้อซอยแม่ขายเลย
เอาแบบละอายไปแล้วนะ
<laughs>
ไปตำหม้อลูกซีนเข้านะซะ
ยังแล้วมื้อนี้นะทั้งแพงบ่ใคร
กินให้แซ่บๆเด้อ อุ้ยเริ่มเจอน้ำหาย จะกินคำใหญ่เดี๋ยวมันสิแค่
นั่นนี่บอกมันไม่
โอ้ยเฮ้ย อันนี้ก็คือหนาวแท้บอก ยังจังว่าหนาว
ออกว่า
ฮ้อนตายก็ยังหนาว นมบอก บาท ไม่ร้ายแล้ว ได้แต่ไข่กับอันนี้
ได้ยังแน่
โอ้นม นม เดี๋ยวนี้มาแจดีเลยบอกมึงนะ จะแม่นมึงน่ะไปทางได้ก็รีบแหลบค่ะโลดง่ายดี ตัวน้อยๆเนาะ
คนงามไปเนาะเห็นได้ก็งาม
แม่ค้าได้มือกล้องนี่แลงามขึ้นงามขึ้นเนาะ เมื่อกล้องบอกว่าเอาให้เที่ยวก็หนีเพิ่นว่าซั่น
<laughs>
โซเอ็น โอ้ยเพิ่นสิงามได้นะก็สวยนี่แหละ
ตื่นอะไรเด้อ
เจ้ามันให้อยากมาน้ำอยู่
ยายเอาหยังได้สิงามๆพาลายนี่เอาปลาบ่
โลดเท่าไหร่
ขายปลาน่ะ
พูดกล้องนะยุพูดว่าสบายดีไป
ขายประกอบเด้อบ่ดีเด้อสบายดี
ใส่ๆมากอกอ๋อ
ขาย 10 บาท 10 บาท น้ำหมูนะคะแล้ว15 บาท เกือบ มือกล้องไม่ของเพิ่น
มือกล้องเก่านั่นแหละ
<laughs>
อยากเปลี่ยนอยู่
เจศรี
เออ
มาซื้อบักพริกบักบัว
สืบซอยเราตีเราบอกว่างามนะ
โอ้ยเฮ้ยเขาก็ย่องบนตลาด ตลาด บ่ย่องเขาก็พูดว่าไปแล้วนะ
มา มาตลาดก็งามเบิดตลาด
ก็คือยังคิดไม่ออกอะไรคะ
ได้เงินที่มือ
เอาไว้สักก่อน เขาสิเห็นไม่ใหญ่นี่คือเทศแต่แตดมาเราเป็นอะไร เราเมาน่องหมูมันจะกินต้มน่องหมูป่ะ เอาก็แต่เก่าได้เป็นซาบคือได้ซีโต้
อันยังร้อยสี่หมูสี่หัว
ไปได้ไหมลูก แม่จะไปแล้วลูกพูด
ไปไป
จะเอาอีหยังอีก อยากให้เด็กหน่อยเบิ่ง
จะเอาอะไร
มันนี่ไม่กินอะไรไง เราจะเอาอะไรอีก จะกินข้าวกุ้ง กินกุ้งไหม
กินกุ้งตัว
ไหน
ปลาหมึกเหรอ
นี่ไงปลาหมึกอันนี้นะ ตัวมันแข็ง
โลในไหนอันนี้นะ
ปลาหมึกแช่แข็ง
ตัวนี้
เออ ตัวอัน
500
อันนั้นกุ้งเหรอ
100
อันนั้นกุ้ง อันนั้นหมึก
ตัวนี้แหละ
บ่ อันนี้เอาแล้วแหละ เอา 100 นี่ จ่ายเงินแล้วเลยนี่
ก็เอาตัวใหญ่หรือยาย เอามา เอามาหลาย
โอ้ย เอามาหน่อย
แต่ว่าบ่ได้เอามาหลาย ไข่บำรุงไข่ยาย ซื้อไข่มาลวกให้ผัว ห่านพี่น้องก็คือบ่มาเนาะ มันคิดฮอดเด้ พี่น้องก็คือบ่มาวะ เก็บสุกแล้ว
สุกแล้ว
ตัวนี้ก็สุกบ่ เออ เอาซิมได้จักสองไม้ ไม้ละห้าบ่
ไม้ละ 4 ค่ะ
โอ้ย ไม้เดียวเท่าไหร่ละอีห่ามึง
โอ้ย ระวังมันสิลวกปาก
เอาก่อนเลย
เกี่ยว <laughs> เกี่ยวไปเวียนมากับหาแต่ผู้บ่าว
พี่น้อง น้ำคุณแม่บ้านเพิ่นถ้าเก็บเงินก็บ่ให้เพิ่นก่อน
ลูกสาวมาเก็บแล้ว
เอา
เราเปลี่ยน
แล้วมากิน
เรามายืนเบิ่งนางเบิ่งโตนะ ทันมือ
ฮะ
กาผู้บ่าวเจ้างู
เอาไปหาลักกินก็กินเสียงน้ำมันขึ้นหรอก โอ้ย เกดเอ้ย มึงบ่ได้ใส่เกลือบ่ มีแต่น้ำตาล มันก็เบาหวานกูลดขนาดนี้ ยำก็บ่ได้ กินแล้วลูกกิน
กินแล้วว่าหวานยังบ่ได้
ค่อยเบิ่งดีกว่า
โอ้ย แกงดาก แกงดากคือหยัง
โอ้ย ใครมาลวกหัว
สกัดดาวรุ่งอีหลีเนาะ
<laughs>
ของเฮาก็บ่ของเฮาเฮาหมั่นไว้แล้ว
มีผัวแล้วอ่ามึง
บ้ามีกะยะบ้าผัวบ่ได้มี
ไปยัง <laughs> ไป
ว้าวว้าวเป็นกุลาแท้นี่นะ ว้าว กุลาแท้ แต่แพงให้ว้ายหอมแก้มเลย สิบอกเลิกผู้บ่าวขายหมูสักกันพ่อผู้บ่าวเสือลายสีแดงอะ ผู้บ่าวเสือสีแดงลายรองอะ
เจ้าเป้ลูกชิ้นไปละได
เป้กะสนั่น
<laughs>
เล็กน้อยแบบแนบแบบ มันเบะปากความนะแวว
อืม
แววแววลูกมึงเลย เล็กน้อยมันอิจฉาในความงามจนมันเบะปากใส่
บ่เคยเห็นสัตว์ประหลาด
อย่างนะ
บ่เคยเห็นสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดยังสิงามปานนี้ติม ตบปากครบตามอายุเดี๋ยวนี้
น้อยเขา
ฝากไปตบปากแนงน้ำเด้อ อะไรยาย แม่นคนสวยต่ำคุณยาย
โล200ซื้อซอยนี่แม่ยา
ฮะ ว่า5 บาทขายบ่
10 บาทจ้า
มีแต่5 บาททั้งหอมซอย
เอามาไปอร่อยครับ
ถูกแบบนั้นแหละว่าบ่มีเงินทอน
มีกันจะตาย
หนูสิเอาด้านที่เพิ่น
เมื่อก็จะสิไปซื้อ
เออ
นี่ไงเดือนก่อน
ไก่ขาเจ้าอยู่เจ้าบ่ได้กินแต่เฮิง
บ่เช้ากินไก่ละคันสิกาบ
นั่นหอยบ่
จากนกมือ กระเป๋า5 บาทขายบ่ เมื่อซักมันนั่นแหละฮะ พี่น้องคะ ราคาเมื่อนะคะ ไม่ได้อะไรค่ะซื้อไข่มาลวกให้ลีโอกิน อุ้ย
เฮ้ย
หาหีเปื่อยมั้ย
อ่ะลาติแหละ
แล้วก็ข้าวจี่ มีแต่ของหวานมันบ่ได้กินหยัง
ก็สิกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ
ยังไอ้ ว่าหน้าใดเนาะ
พบกันคลิปหน้าเนาะครับ
โอเคติดตามตอนสวยๆแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาก็นะเอามัน
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เอามัน
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ